วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยเบิ้ลข้าวค่ะทุกคน เมนูวันนี้จะทำผัดคะน้าใส่ปลาป้องแล้วก็ย่างปีกไก่มักซอสบาร์บีคิวก่อนไปผัดคะน้าก็มาย่างไก่กันก่อนค่ะ จากนั้นแอนก็มาเด็ดพริกกับกระเทียมวันนี้จะผัดให้แบบเผ็ดๆเลยค่ะ จะได้ร่อยๆล้างพริกกระเทียมให้สะอาดแล้วก็เอามาตำให้แหลกเลยค่ะ แล้วก็มากลับไก่กัน ไก่เนี่ยก็มักกับซอสแบบสำเร็จซื้อมาจากแมคโครนะคะ แล้วก็มาผัดคะน้ากันค่ะนำพริกกับกระเทียมไปผัดให้หอม จากนั้นก็ใส่ปลาป้องลงไปเลย แอนใช้ปลาป้องทั้งหมดสองป้อง ก็ตามด้วยคะน้าลงไปเลยคะน้าสดๆเลยค่ะน่าทานมากๆปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้แอนไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะอยากทานมากๆทำเมนูนี้ทีไรนะคะ อร่อยเบิ้ลข้าวจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ เมนูคะน้าผัดปลาป้อง เอาไปตักใส่จานกันดีกว่าค่ะ ผัดคะน้าปลาป้องวันนี้แบบเข้มข้นเข้มข้นน่าอร่อยจริงๆค่ะทุกคน เมนูแรกเสร็จแล้วไปดูไก่กันดีกว่าค่ะ ปีกไก่ก็สุกแล้วค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะซองเมนูวันนี้ของแอนก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อร่อยเบิ้ลข้าวด้วยกันค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะ